ข้าจักขอวันทาน้อมพุทธคุณอันประเสริฐ เทิงพระธรรมพร่ำพร้อมพระสงฆ์น้อมพร่ำกัน ขอจงมาโฮมตุ้มบังเหตุโลคา อย่าได้มีภัยสังแล่นกุมมาไกล สัพพภัยให้ไกลเสียง อันตรายให้ไกลห่างพี่น้องเอ้ย โพยพานอย่าหาย หนีให้ห่างไกล องค์เทพไทยให้ปกเกล้าเกศเกศา จงให้มีบารมีปกยา มียามหอด กราบบิดามารดาเจ้า ร่วมปราดปางภพ คุณเด้อ ครูอาจารย์ชื่นชมแส่ส่อง ข้าจักโฮมความรู้เขียนให้แต่งเติมพี่น้องเอ้ย ขอให้ลุมาดแม่งสมข้าปรารถนา ขอให้เป็นดวงนำพาให้ส่องใสไว้แจ้ง เป็นให้แย่งส่องเจ้า ดีเด่นดังให้ลุเบิ่ง เฮ็ดอิหยังก็ขอให้ลุลุล่วง จำเริญขึ้นสู่วันพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งผญาบทนี้เป็นพระมหาเป็นผญาของท่านสำลีรักสุธีนะครับรักสุทธิ ก็นำมากล่าว พูดถึงว่าสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าหมายความว่าก่อนเราคิดจะทำอะไรนี่เราต้องนึกถึงพระพุทธพระธรรม แล้วก็พระอริยสงฆ์ก่อนที่เราจะลงมือทำ แล้วก็บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาปกเกศเหนือเกล้าคุ้มครองพ้องภัยให้มีสติปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในตำหลักปัญญาจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีโชคมีชัย ไปดีมาดีอยู่ดีมีสุขทุกข์อย่าได้ผ่านมารอย่าบาได้เบียด สิ่งใดก็ตามที่จะมาเบียดเบียนบีทาก็ขอให้มีอันตรธานไปด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจะประกอบกิจการงานใดๆไม่ว่าจะยากหรือลำบากแค่ไหนก็ขอให้ไม่เป็นอุปสรรคให้ผ่านไปด้วยดี อันนี้เป็นคุณสมบัติของพระรัตนตรัยที่เรายึดถือยึดเหนี่ยวกัน ตามหลักของชาวพุทธ เพราะสิ่งนี้แหละที่เราจะสามารถพึ่งได้พึ่งได้ในทางจิตวิญญาณของเรา เพราะสิ่งอื่นมันก็พึ่งไปมันก็ไม่ได้เกิดผลดีต่อเรามากนัก แต่เราถ้าเชื่อหลักธรรมคำสอนมันก็จะสะท้อนย้อนกลับมาให้มาหาเรา ให้เรามีโชคมีชัยไปไหนมาไหนก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม.